สวัสดีเอาแล้วครับเราก็เจอกันจริงแล้วนะครับอยู่กับ Turob Dismouni Turob Dismouni มันเลิกด่านด่านนี้ไม่เล่นแล้วนี่หว่า เดี๋ยวขอเพิ่มเสียงนะฮะ มา เราก็อยู่กับ Mr. X ทำการแว้น นี่ต้องแว้นอย่างนี้ ชนต้นไม้ทำไม มึงขับไปสวยมึงชนต้นไม้เอาอะไรกินเนี่ย เปลี่ยนรถบ้าง นี่ล่ะ ข้างบนเนี่ยเราเป็น VP ฮะ โอ้ โหขับอะไรวะเนี่ย ว้าย รถเป็นซากอะดูดิตรงนั้นอะ รถเป็นซากมันจุย หมา หมา โอ้โหโอ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห จังหวะนี้นะฮะคือ ดูรีเลย์ใหม่นะฮะดีเลย์ แล้วมึงจะเลี้ยวทำไมวะโถ รถคว่ำ เอ้ยมอไซค์เดี๋ยวดิ อ๋อหนอ หนอ เดี๋ยวจะบึ้นบึ้นบึ้นอยู่นั่นอะไร ทางตรง บอล หัวแตก ปตอนนอนนอนตุ้ม โอ้โห โอ้ยทะลุทะไหล ทะไหลทะลุมาตอนเนี้ย ต่อไปด้านอื่นบ้าง ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เอ้ยนี่อ๋อทีนี้เราตำรวจมาด้วยเหรอ ชนต้นไม้ก่อนครับจังหวะนี้ แล้วก็แฮนไปแล้วครับแฮน ไปแล้วครับจังหวะนี้อู้ตำรวจซ้ำครับโอ้โห อู้ยังเหยียบซ้ำอีกหัวแบะ หัวแบะอู้มอไซค์ไปด้วยเลย อู้ชนซ้ำอีก แต่ตอนนี้เทอร์โบดินเมาส์ครับหัวเทอร์โบดินเมาส์ไปไหนครับ เอาใหม่ นี่น้องท่านี้ หมอน นอน เนาะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ อู้ โอ้ย ทราย คำว่าทรายทรายยันนี่เลยโอ้โหขับมาซะเฟี้ยวเลย เท่าไหร่นี่วะดูนะ ดูภาพนะฮะ อ๋อ อุ้ยแม่ง เราจะแว้นกันนะฮะ เลเด เลเดเลเดโอ้โหบง อ๋อ นอนนอนดิฟดิฟ นั่นแหละ โอ้โหไทยที่ชนรถตำรวจมาชนรถตู้ทำไม เธอบอดี้เมาส์อย่าซ้ำนะโอ้ยแม่งโง่จริงเลย นี่ ทีนี้เปลี่ยนรถดีกว่า เปลี่ยนคนเป็น นอ นอนอยู่ในรถ เฮ้ย เล่นโยคะเหรอ อ๋อ ต้นไม้หนึ่งอันครับโว้ยแล้วก็ล้มเลย เอ้ย เดี๋ยวรอด้วยเว้ย รถอยู่นี่ สำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็คือคลิปสุดท้ายแล้วของเกม Turbo Dismount สำหรับคลิปหน้าผมจะเอาเกมอะไรมาอีกนะฮะ สำหรับคลิปนี้ขอฝากด้วยนะฮะ คือเกม Turbo Dismount นะฮะสำหรับคลิปหน้า คือเกมอะไรก็ขอติดตามกันต่อไปนะฮะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับนะฮะ เกมต่อไปคือเกมอะไร มาดูกันมอนมอน มอน มอน เอาเลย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  นอน นอนเอามันไม่ขึ้นวะ นั่นแหละนั่นแหละ มันจะดีฟอยู่นั่นแหละ <laughs> ไปแล้วบ๊ายบาย